คนรวยที่รวยด้วยความสามารถของตัวเอง รวยด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองเขารวยจากอะไรเอออย่างเจ้าของอาลีบาบาแจ็คหมาก็ไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรก แล้ววันนี้เขารวยมหาศาลได้ คุณต้องไปดูว่าคนรวยเขารวยจากการทำอะไร ไม่นับคนรวยจากมรดกพ่อแม่นะอันนั้นไม่เกี่ยวคำตอบนี้ก็คือเขารวยจากการทำธุรกิจ แล้วยุคนี้คนรวยที่รวยแบบง่ายๆสบายๆเขารวยจากการทำธุรกิจออนไลน์อ่ะข้อหนึ่งคุณเอาไปเลย ถ้าคุณอยากรวยแบบง่ายๆ สบายๆ ไวๆ แบบไม่ต้องมีต้นทุนเยอะ เริ่มต้นได้ไวที่สุด หนึ่ง จงทำธุรกิจออนไลน์ คนที่มาทำธุรกิจออนไลน์ ขายของออนไลน์ สอนออนไลน์ต่างๆ เขาทำเงินหลักล้านเป็นว่าเล่น อย่างครูนิดหน่อย อายุเท่ากันกับครูเท่เลย ครูนิดหน่อย Office with Mac ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับครูเท่อายุเท่ากันอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็เริ่มต้นจากศูนย์ ครอบครัวก็ไม่ได้รวยมาก่อน จนตอนนี้ไปแตะร้อยล้านแล้ว เออภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีอ่ะสี่ปีอะไรอย่างเงี้ย อย่างโค้ชใหม่มดัญญา อันนี้ก็อายุเท่ากันกับครูเท่ก็เป็นหลักฐานความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจให้กับครูเท่เช่นกัน จากที่ชีวิตติดลบตอนนี้ก็ทะลุร้อยล้านไปแล้ว คุณเห็นไหม คนที่รวยไวรวยแบบง่ายๆสบายๆในยุคนี้เขารวยจากอะไร คุณได้คำตอบหรือยัง เขารวยจากการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ได้รวยจากการเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานในบริษัท ดังนั้นวันนี้ปีหน้าถ้าคุณอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทแรก ไวๆง่ายๆสบายๆ คุณต้องหันเบนเข็มทิศชีวิตตัวเองมาทำธุรกิจออนไลน์ซะ